สู้เข้าไป อย่าได้หนี เพื่อเสรีภาพอันยิ่งใหญ่
อันชาติใดไร้รักสมัครสมาน จะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล หากว่าแม้ว่าชาติย่อยยับอับจน พี่น้องประชาชนจะสุขอยู่อย่างไรครับ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มวลมหาประชาชนณที่เวทีลาดพร้าวแห่งนี้นะครับ คงจะได้จำหน้าค่าตากันได้ ผมเองในฐานะที่เป็นตัวแทนของภาคเกษตรกร ต่อสู้เพื่อพี่น้องชาวนามาโดยตลอด คำพังเพยที่ยังติด หูและท่านทุกคนที่ฟังแล้วคงจำได้ ทำนาปีมีแต่หนี้กับสั่ง ทำนาปรังมีแต่สั่งกับหนี้ ทำนาปีทำนาปรังไม่มีสตังค์ใช้หนี้ ครับพ่อแม่พี่น้อง สมัยก่อนเนี่ยนะฮะ มีอยู่ยุคหนึ่ง ที่ข้าวมันแพงขึ้น โดยที่ไม่ได้อยู่รัฐบาลชุดไหน อยู่ในรัฐบาลของชุดท่านสมัครสุนทรเวช และอยู่ดีๆมันก็พังสลายไป แต่พี่น้องชุดนั้น ได้มีโอกาสได้ปลูกข้าว แล้วก็ได้มีเงินทองที่ใช้หนี้ใช้สินได้ดี แต่มายุคนี้รัฐบาลนุชชุดนี้เข้ามาเปิดโครงการได้สองปี พี่น้องชาวนาที่เคยมีสุขและมีความหวังไว้อย่างสูง รัฐบาลตั้งโครงการรับจำนำไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และจำนำทุกเม็ด พี่น้องชาวนานั้นนอนฝันนอนยิ้ม ว่าต่อไปชีวิตในวันข้างหน้า การทำนานั้นคงจะได้หมดหนี้หมดสิน เรื่องทุกข์ต่างๆได้ มีชีวิตชาวนาที่จะดีขึ้น เสร็จแล้ว ปีที่หนึ่ง ห้าห้าทับห้าหกก็ผ่านไปก็ยังไม่มีปัญหายังพออยู่ได้ พอปีปลายปีห้าห้าทับห้าหกเริ่มมีปัญหาแล้ว เพราะ พี่น้องชาวนาเริ่มเป็นทุกข์แล้ว เพราะราคาที่ตั้งไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโครงการรับจำนำในความชื้นที่สิบห้า แต่พอพี่น้องชาวนาเอาข้าวไปเข้าโครงการเข้าจริงๆแล้ว มันไม่ได้เหมือนอย่างที่พี่น้องชาวนาตั้งใจไว้เหมือนกับรัฐบาลที่ประกาศไว้ เอาข้าวไปเข้าโรงสีโครงการรับจำนำ เป็นข้าวเปียก เข้าไปถึงโรงสีต้องมีการวัดความชื้นต้องมีการชั่งตาชั่งหลายๆอย่าง ในราคาที่โครงการรับจำนำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทพอพี่น้องเอาข้าวไปขายในโรงสีจริงๆแล้วเอาข้าวโครงการแล้ว ขายได้เท่าไหร่ครับพ่อแม่พี่น้อง ขายขายได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเราก็อยากจะรู้เหลือเกินว่าอีก สามพัน บาทมันหายไปไหน ราคาที่ หมื่นห้าพัน แต่ชาวนาขายได้ หมื่นสองพัน อีก สามพัน บาทมันหายไปไหน รัฐบาลไม่เคยออกมาตอบไม่เคยมาชี้แจงเลยว่าเงิน สามพัน บาทมันหายไปไหน สองปี แล้วใช้เงินไปประมาณ เมื่อกี้ทาง สหภาพแรงงานธกสบอกแล้วว่า สองปีที่รัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารจัดการเรื่องโครงการรับจำนำนั้นใช้เงินไปที่ หกแสนห้าหมื่น ล้านบาท ไม่มีที่ไหนครับในในชีวิตที่ผมเองผ่านการทำนาแล้วก็มาว่าการทำนาจะใช้เงินมากถึงขนาดนี้ นะฮะวันนี้ผมเองก็คงจะต้องมาเมื่อเช้าตั้งแต่เช้ามาผมเองรับโทรศัพท์จากพี่น้องชาวนามาโดยตลอด นั่นคือโครงการที่จะรับจำนำรัฐบาลชุดนี้ ตั้งแต่ หนึ่งตุลา มาจนถึงวันนี้แล้ว แล้วพี่น้องเอาข้าวไปเข้าโครงการรับจำนำ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้รับใบประทวนไป แล้วเอาใบประทวนที่ได้นะฮะ เอาไปเบิกธกสก็ยังเบิกไม่ได้ แล้วที่เบิกไม่ได้ที่แล้วมานะครับ ผมก็ไม่รู้รัฐบาลชุดนี้ จะโง่หรือว่าชาวนาโง่ผมบอกให้เลยว่า ในโครงการรับจำนำเนี่ยครับออกมาเสร็จแล้วพี่น้องขายข้าวไปเมื่อเดือนวันที่หนึ่งตุลา แล้วจนมาถึงวันที่ เดือนในเดือนพฤศจิกา มาเรื่อยมาจนถึงบัดนี้ เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะนำเงินมาจ่ายให้กับพี่น้องชาวนาที่ถือใบประทวนนั้นได้ เพราะอะไรครับ เพราะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายประชาชนทั้งหลายไปปิดกระทรวงการคลัง เขาเลยไม่มีเงินไปจ่ายให้กับชาวนา คิดดูครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย เงินในส่วนของใบประทวนนั้น ชาวนาเราถือและโครงการนี้เราเอาข้าวไปเข้าโครงการนั้นก่อนที่พี่น้องจะมีการชุมนุม ก่อนที่พี่น้องจะมีการชุมนุม แต่พอเกิดการชุมนุมมันไล่เลี่ยกันเสร็จรัฐบาลชุดนี้ก็ออกมาประกาศว่าเพราะ พี่น้องประชาชนทั้งหลาย ออกไปชุมนุมแล้วจึงไม่สามารถที่จะนำเงินมาจ่ายให้กับชาวนาได้คนที่พูดนี้คือใครครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกิตติรัตนรงค์โฮหน่อยครับ แล้วก็ บอกว่าพี่น้องทั้งหลายไปปิดกระทรวงการคลัง เราก็ไม่ว่าฮะเราปิดจริงๆพอปิดสักพักหนึ่ง พอถึงเวลาเราก็ถอนออกมา ถอนออกมาตอนนี้เดือนกว่าแล้ว ตอนที่ถอนออกมาใหม่ๆทำไมไม่ดำเนินการเอาเงินในกระทรวงการคลังออกมาจ่ายให้พี่น้องเห็นคุยนะคุยหนาว่ารัฐบาลพร้อมมีเงินที่จะจ่ายพร้อมให้กับชาวนา รอให้กระทรวงการคลัง นะท่านที่ออกจากชุมนุมออกมาซะก่อนตอนนี้ออกมาเดือนกว่าแล้วยังไม่ได้เคยเอาเงินนี้ไปจ่ายสักสลึงหนึ่งเป็นการพูดเอาตัวรอดเป็นการซื้อเวลาเป็นการที่ไม่ยอมรับผิดชอบจากที่ท่านได้ทำผิดสิ่งนี้โหมาอีกหน่อยครับ รัฐบาลชุดนี้ไม่เคยรับผิดชอบอะไรที่เกิดเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขึ้นมา อยู่ดีๆครับเมื่อเดือนกันยา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อนจะสิ้น รัฐบาลก็บอกว่าจะ อยู่ดีๆก็ประกาศเลยว่าที่เปิดโครงการรับจำนำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคำว่าจำนำทุกเม็ด อยู่ดีๆรัฐบาลออกมาประกาศ บอกว่าต่อไปนี้จะลดโครงการรับจำนำจาก หมื่นห้าพัน เหลือ หมื่นสามพัน ท่านก็ประกาศตูมเลยโดยไม่ฟังใครเสร็จแล้วพี่น้องชาวนาทั้งหลายไม่ยอมเข้าไปเรียกร้อง นะเพื่อให้เปิดโครงการรับจำนำอยู่ที่ หมื่นห้าพัน เหมือนเดิมคำว่าจำนำทุกเม็ดเหมือนเดิม เสร็จแล้ว พี่น้องชาวนาผมเองก็เข้าไปร่วมคัดค้านแล้วก็เรียกร้องมาให้ได้ที่ หมื่นห้าพัน ผลสุดท้ายทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านยันยงพงราช ท่านอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์ผู้ที่คำวอดอยู่ในวงการโครงการรับจำนำ เสร็จแล้วก็เรียกผมก็ไปคุย บอกว่าท่านนายก ช่วยผมทีเถอะ ตอนนี้ถ้าจะเปิดโครงการรับจำนำที่ หมื่นห้าพัน ว่าจำนำทุกเม็ด รัฐบาลไม่สามารถจะทำได้ เพราะตอนนี้รัฐบาลไม่มีสตังค์แล้ว ก็มาโอดควรกับผมให้ผมไปพูดกับชาวนาทีหนึ่ง ผมก็เลยบอกว่าท่านรัฐมนตรี จะให้ไปพูดกับชาวนานะมันพูดยาก เพราะสิ่งที่มันผ่านมาเขาคนที่ขายข้าวได้หมื่นห้าก็ขายไปแล้วและคนนี้จะไปลดราคาเขาก็ยากมากเสร็จแล้วท่านรัฐมนตรีพอดปลอดตอบผมยังไงครับท่านพ่อแม่พี่น้อง เขาบอกว่าชาวนาน่าจะเห็นใจรัฐบาลบ้าง ตอนนี้รัฐบาลไม่มีสตังค์จริงๆอ่าไม่มีสตังค์จริงๆ แล้วก็บอกยังไงครับบอกว่าเอ๊ะชาวนาเนี่ย เป็นคนที่ไม่น่าจะพูดยากทำไมเป็นคนที่พูดไม่รู้เรื่องผมก็เลยบอกว่าท่านรัฐมนตรี คำว่าจำนำทุกเม็ด ในวงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทชาวนาเราไม่เคยขอสักนิดเดียวท่านเป็นคนที่ประกาศนโยบายให้ชาวนาเองใช่ไหม ท่านไม่เคยรับผิดชอบอะไรเลยถ้ามีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้น ก็หันกลับมาช่วยหันกลับมาโทษชาวนานะครับเอาโครงการและเหมือนกับโครงการที่รับจำนำคราวนี้ ที่รับปากกับพี่น้องเลยนะครับว่าท่านที่มีใบประทวนถือมาตั้งแต่ เดือนปลายเดือนตุลาแล้วจะไปสิ้นสุดเอาในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ถือมานานครับแล้วต่อไปพี่น้องชาวนาเนี่ยถือแล้วไปเบิกเงินก็ไม่ได้เบิกเงินก็ไม่ได้อย่างที่ท่านธกส ทางสมาทาง <coughs> สหภาพแรงงานได้บอกแล้วว่า พอถือไม่ได้แล้วก็มาบอกกับชาวนาผัดว่า วันที่ยี่สิบธันวา เดี๋ยวเงินจะออกมาให้พี่น้องคอยนิดหนึ่งพี่น้องชาวนาเราก็ถือใบประทวนคอย เสร็จแล้วพอถึงยี่สิบธันวาก็บอกว่าวันที่ยี่สิบห้าธันวาออกแน่นอน ถึงยี่สิบห้าธันวาก็ไม่ได้ออก พอเลยไปอีกก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดธันวาในช่วงปีใหม่ก็มาโกหกพ่อแม่พี่น้องชาวนาว่า เราจะให้เป็นทุนที่ท่านจะต้องไปซื้อของทำงาน ซื้อของปีใหม่เที่ยวปีใหม่จะให้สะดวกสบายพูดอย่างฮาหลูฮาหลาเลยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นะท่านนิวัฒน์ธำรงมูลทรงไพศาลพูดอย่างดีพอถึงวันที่สามสิบเอ็ด ธันวา พี่น้องชาวนาฝันค้าง ไม่เห็นแม้แต่เงาท่านรัฐมนตรีออกมาชี้แจงให้เราพวกเรารู้เลย นะครับโกหกเรามาตลอด แล้วเสร็จมาจากวันที่สามสิบเอ็ดธันวา บอกว่าวันที่สิบห้ามกรา วันนี้ ได้แน่นอนพี่น้องชาวนาจะจ่ายให้พี่น้องชาวนาทั้งหมด ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เสร็จแล้วมาบอกยังไงพอถึงวันที่สิบห้าเมื่อเช้านี้ มีคนโทรบอกผมแต่เช้าเลยบอกท่านนายก ไอ้ที่รัฐบาลมันประกาศว่าจะให้เงินกับพี่น้องชาวนาเรื่องใบประทวนนั้นที่ค้างอยู่นั้นเนี่ย ฝันค้างแล้ว ไม่ได้แน่นอนเพราะรัฐบาลไม่สามารถที่จะไปหาเงินมาให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ถือใบประทวนอยู่ได้ นี่คือเป็นการโกหกครั้งที่ห้า กับรัฐบาลชุดนี้ เรายื่นยื่นไปเสร็จแล้วว่าวันนี้เป็นวันตัดเชือกแล้วเมื่อเช้านี้พี่น้องชาวนาจากจังหวัดเพชรบุรี ราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีอยุธยาพิจิตร พิษณุโลกนครสวรรค์ สุโขทัย ครับแล้วก็มีปทุมธานีมีอีกหลายจังหวัดเป็นจำนวนมากทั้งภาคอีสานด้วย ก็เลยโทรมาบอกผมว่าถ้าอย่างนี้ เราคงไม่ทนให้ต้องถูกโกหกหรือไม่ให้รัฐบาลต้องโกหกต่อไปแล้ว เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะทวงสิทธิ์ของเรา แล้วก็จะทำอะไรที่ให้รัฐบาลเพื่อที่จะ ให้รัฐบาลเห็นว่าชาวนาของเราเนี่ย ถามว่า คุณยิ่งลักษณ์ฉลาดหรือชาวนาโง่ เรามาดูกันจริงๆแล้วคุณยิ่งลักษณ์อย่างที่เขาว่ากันแม้รัฐบาลในชุดนี้โง่กว่าชาวนาครับ ก็หกเรามาตลอดนะเสร็จแล้วบอกได้เงินก็บอกไม่ได้เงินตอนนี้พ่อแม่พี่น้องครับชาวนาหลายจังหวัดกำลังรวมตัวกำลังที่จะใช้หัวคิดกำลังที่จะ วางมาตรการ เพื่อที่จะรวมกลุ่มจากพี่น้องชาวนาทั้งประเทศหลายๆจังหวัดที่ร้อน มาร่วมกันเรียกร้องสิทธิที่เขาอันพึงจะได้ แล้วจากนั้นเราไม่เรียกร้องอย่างเดียวเราจะทำดำเนินการตามกฎหมาย ฟ้องรัฐบาลครับ เราจะทำสองอย่างควบคู่กันไป เรียกร้อง แล้วก็ให้มีคำตอบจากรัฐบาลอีกส่วนหนึ่งเราเอาใบประทวนมารวมกันเสร็จแล้ว ดำเนินการตามกฎหมายถามว่าท่านถามว่าเอ๊ะจะฟ้องเขาได้หรือ ทำไมจะฟ้องไม่ได้ครับ ข้าวของพี่น้องชาวนาเนี่ยกว่าจะได้มาทำไปสี่เดือน อันนี้ที่ขายไปนั่นก็ข้าวของชาวนา แล้วใบประทวนที่ชาวนาถือไว้มันก็เป็นของชาวนา สิ่งเหล่านี้รัฐบาลโกหกตอแหลมาตลอดว่าจะให้เงินก็ไม่ให้ เป็นคนที่ผิดสัญญา ผิดสัญญาตรงไหนครับที่จะฟ้องได้ นั่นคือหมายถึงว่ารัฐบาลประกาศเลยนะครับว่าเอาข้าวไปเข้าโรงสีแล้วโครงการรับจำนำ สามวัน ได้ใบประทวนมานะหนึ่งใบ พอเสร็จจากนั้นแล้ว เจ็ดวันชาวนาเอาไปประทวนที่ได้จากโรงสีจะไปเบิกเงินที่ ธกสได้ได้ตามที่นั่นไปแต่นี่สามเดือนสี่เดือนกว่าแล้วก็ยังเบิกไม่ได้ฉะนั้นสิทธิหน้าที่และที่รัฐบาลได้ประกาศไว้ชัดเจนเป็นการโกหกและเป็นการไม่ถือตามสัญญาเราก็ต้องเอากฎหมายฟ้องวิธีฟ้อง เราจะฟ้องทั้งต้นและรัฐบาลต้องใช้ดอกเบี้ยให้กับพี่น้องชาวนาด้วย ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับมันจำเป็นที่ชาวนาเราจะต้องลุกต้องทำมาแล้วนะครับที่เราต้องเดือดร้อนต้องลำบากเพราะทุกคนตอนนี้ คับแค้น แน่นหัวใจเป็นอย่างยิ่งไม่มีเงินจะใช้อยู่ดีๆครับโรงสี ก็ออกมาโวยวายอีกแล้วว่า ข้าวที่ไปเข้าโรงสีถ้าเป็นโรงสีที่พวกรัฐบาล ก็ถูกสั่งแปรไวแต่ถ้าโรงสีใดที่ไม่จะเป็นพวกรัฐบาลก็ไม่มีการสั่งแปรพอไม่สั่งแปรอะไรมันเสียหายขึ้น โรงสีมาโอดครวญว่าข้าวที่ซื้อจากพี่น้องชาวนาในโครงการไปอบความชื้นที่สิบห้าแล้วอยู่ในโรงสี ถ้าสั่งแปรช้ามันจะมีปัญหาเรื่องคุณภาพของข้าวถ้าข้าวเลยสองเดือนไปแล้วเอามาแปรเสร็จแล้วข้าวมันจะเป็นฟันหนูเป็นฟันฟันหนูพอเป็นฟันหนูสีออกมาแล้วเนี่ยนะครับออกไปเป็นแล้ว รัฐบาลบอกว่า โรงสีเก็บข้าวไม่ดีที่เก็บไม่มีคุณภาพ รัฐบาลก็จะปัดสวะไม่รับข้าวจากโรงสีนั้นนะให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโรงสีนี่คือรัฐบาลที่เอาเปรียบแล้วก็รัฐบาลที่หาผลประโยชน์กับพวกเราพี่น้องชาวนานั้นสิ่งเหล่านี้ครับ โรงสีเองออกมาโอดครวญแล้วแล้วอีกประการหนึ่งตอนนี้กูดังออกมาโอดครวญอีกทีหนึ่งนะครับ เอาให้เป็นลูกจ้างของรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยข้าวอยู่ในโกดังท่านพ่อแม่พี่น้อง ไม่น่าเชื่อครับว่ารัฐบาลชุดนี้จะมีการตระบัดสัตย์จะมีการทำเฉยไม่รู้ไม่ชี้ทำเป็นทองไม่รู้ร้อน ค่าโกดังไม่ได้จ่าย โกดังที่เป็นอตก โกดังที่เป็นอคสรับค่าข้าวไว้ตอนนี้รัฐบาลไม่มีเงินจ่ายจำนวน สามพัน กว่าล้าน นะฮะยังไม่มีเงินจ่ายแล้วก็เอามาเจรจามาบอกกับทาง โกดังว่าตอนนี้รัฐบาลไม่มีเงินจริงๆขอให้โกดังเนี่ยรับข้าวสารแทนเป็นตัวเงินได้ไหมเพราะรัฐบาลหมดสตางค์แล้ว ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ครับพ่อแม่พี่น้องผมขออาศัยตรงนี้เสียงนี้คงจะออกอากาศท่านที่อยู่ทางบ้าน อย่านิ่งเฉย อย่านอนเฉยเฉยอย่าไม่ทำอะไรเลยนั่นก็คือถ้าไม่ทำเลยเราจะไม่ได้ขอให้ท่านได้รวมตัวลุกขึ้นมาต่อสู้ลุกขึ้นมาเรียกร้องในสิทธิและผลประโยชน์ของเราข้าวก็ของเรานะใบประทวนที่นั่นมาก็เป็นของเราอย่างที่ท่าน สภาพแรงงานบอกว่า ถ้าไม่มีเงินเสร็จมาเอาข้าวเราคืนมาเอาใบประทวนของคุณกลับไป เลยบอกถึงพ่อแม่พี่น้องเราต้องรีบนะฮะรีบและรีบลุกรีบนั่นมาช่วยกันเสร็จแล้วถ้ารัฐบาลไม่สามารถจะดำเนินการได้เราจะมีการปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดเอาชาวนามาเยอะๆแล้วก็จัดการบอกว่า คุณปูออกไปได้แล้วครับ ที่เวลากฎหมายสองฉบับที่ออกมาพ่อแม่พี่น้องครับ รีบร้อนเหลือเกินที่มีการพิจารณาเสร็จกันในวันเดียวยกมือถึงตีสามตีสี่แต่ชาวนาเดือดร้อนจะตายอยู่แล้วท่านยังไม่เห็นอกเห็นใจกับพี่น้องชาวนาจนบอกว่า ชาวนาบางคนโทรมาหาผมบอกว่านายกไม่ไหวแล้วตอนนี้ เพราะอะไรฮะเขาบอกว่าตอนนี้เงินไม่มีใช้และไม่รู้จะทำไง ต้องแย่งหมาแดกแล้ว โทรมาหาผมอย่างนี้เลยนะครับ ฮะแล้วก่อนที่ผมจะออกไปก็ฝากไปนิดนึงวันนี้มีเพื่อนผมคนหนึ่งไปถามสสของพรรคเพื่อไทย ว่าตอนนี้พี่น้องชาวนาเดือดร้อนมากจะทำอย่างไรสสต้องช่วยดำเนินการทีสิท่านในฐานะเป็นตัวแทนของเกษตรกรพวกเราเลือกมาขออยู่ที่สสตอบว่าไงครับพ่อแม่พี่น้องผมเศร้าใจกับไอ้สสคนนี้จริงๆ เขาบอกว่า แม่มันอยากมาปิดถนนก็ไม่ต้องให้แม่มันมันพูดอย่างนี้สสพูดอย่างนี้สสมันพูดอย่างนี้ จำไว้นะครับพ่อแม่พี่น้องถ้ามีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ไอ้สสเร็วๆนี้อย่าเลือกมันโดยเด็ดขาดขอขอบคุณครับผม